Use the word monster? Did you, in reference to me, use the words hideous and monster? Stop it! Stop it! Stop it! You're not getting away with this!
Give it a rest. This is all just for show.
What did you do?
Stop it! Let go of me!
Tomie! Tomie! What's the matter? Hey, what's wrong?
Don't look at me!
Oh.
What are you staring at? Don't just stand there. Do something! Get this horrific swelling off of me and burn it! Do it now!
ถ้าหากจะให้พูดถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเสน่ห์เหลือล้น จนทำให้ผู้ชายหลายคนหมายปองที่อยากจะได้เธอมาเป็นแฟน แต่ตรงกันข้ามผู้หญิงหลายๆคนมักจะเกลียดเธอ เพราะเธอสวยเกินไปจนทำให้ผู้หญิงหลายคนอิจฉาในความสวยของเธอ และไม่ว่าจะมีอุบัติเหตุหรือการฆาตกรรมเธอ เธอคนนั้นก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง สวัสดีครับ ผม The Out จะพาคุณผู้ชมและผู้ฟังมาฟังเรื่องราวของโทมิเอะ ว่าแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
Sorry I'm late.
Tomie?
จุดเริ่มต้นตัวละครโทมิเอะ จุนจิ อิโต้ได้สร้างเรื่องราวของโทมิเอะเริ่มต้นจากมังงะความยาวเพียง 30 หน้า โดยฝีมือของจุนจิ อิโต้นักเขียนมังงะสยองขวัญ ซึ่งตอนนั้นเขายังทำงานเป็นช่างทันตกรรม แต่ด้วยความมุ่งมั่นอยากคว้าคาซึโอะอุเมซุอวอร์ดให้ได้ เพราะเป็นรางวัลที่ตัดสินโดยอุเมซุ คาซุโอะ ปรมาจารย์ผู้บุกเบิกเขียนมังงะสยองขวัญคนโปรดของเขา จุนจิจึงแบ่งเวลาว่างระหว่างทำงานมาเขียนมังงะจนเสร็จแบบเฉียดฉิว และความพยายามของจุนจิก็ประสบผลสำเร็จ มังงะเรื่องโทมิเอะได้รับรางวัลชมเชย เปิดทางให้เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพนักเขียนมังงะอย่างเต็มตัว โทมิเอะจึงเป็นผลงานแรกที่ได้รับการตีพิมพ์ลงในนิตยสารสำหรับเด็กผู้หญิง กักคันฮาโลวีนฉบับเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1987 จนถึงปี 2000 กลายเป็นตัวละครเอกสร้างชื่อให้จุนจิเป็นที่รู้จักในหมู่นักอ่านมังงะสยองขวัญทั่วโลก โทมิเอะเกิดจากประสบการณ์สมัยมัธยมต้นของจุนจิ เขาจดจำความรู้สึกแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นหลังสูญเสียเพื่อนในห้องไปอย่างกระทันหัน เพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้ดี จึงนำความรู้สึกนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในช่วงเริ่มต้นเรื่องโทมิเอะ โดยเปลี่ยนเป็นตัวละครเด็กผู้หญิงแทน ไม่มีใครรู้ประวัติที่แน่ชัดของโทมิเอะ จุนจิเองก็ไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้ เขาอาจตั้งใจทิ้งไว้เป็นปริศนา รู้แต่ว่าจุนจิสร้างโทมิเอะให้เป็นภาพแทนหญิงร้ายหรือนางมารแพทย์สยา ผู้ใช้เสน่ห์ยั่วยวนชายให้หลงใหลภายใต้ความงามนั่นเอง โลกรู้จักกับโทมิเอะครั้งแรกผ่านภาพถ่ายในงานศพ เธอคือเด็กวัยรุ่นชั้นมัธยมปลายผู้ถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหด ฆาตกรหั่นร่างของเธอเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วเอาไปทิ้งตามที่ต่างๆทั่วเมือง เป็นคดีฆาตกรรมที่ตำรวจยังตามจับคนร้ายไม่ได้ เพราะขาดเบาะแสและหลักฐานที่ใช้ระบุตัวผู้กระทำผิด ย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ วันนั้นเธอและเพื่อนๆออกไปเรียนวิชาภูมิศาสตร์นอกห้องเรียน บริเวณภูเขาแห่งหนึ่งไม่ไกลจากโรงเรียนมากนัก ระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งพัก โทมิเอะเดินเข้าไปคุยกับคุณครู2 ต่อ 2 เธอขู่ว่าหากครูไม่ยอมเลิกกับภรรยา จะแฉให้คนทั้งโรงเรียนรู้ว่าเขาทำเธอท้อง แต่ไม่ทันไรเพื่อนนักเรียนชายซึ่งเป็นแฟนที่กำลังคบหากับโทมิเอะเดินมาได้ยินเข้า จึงกระชากเธอออกไปตบหน้าด้วยความโกรธ ทั้งคู่มีปากเสียงกัน แล้วโทมิเอะก็พลัดตกหน้าผาด้วยอุบัติเหตุ แต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรเพราะคุณครูห้ามนักเรียนชายคนนั้นเรียกรถพยาบาล ส่วนเพื่อนๆในห้องก็ยินดีปิดเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะทุกคนไม่ชอบขี้หน้าโทมิเอะเป็นทุนเดิม จึงเห็นพ้องต้องกันว่าโทมิเอะสมควรตาย และไม่ควรมีใครต้องเสียอนาคตเพราะคนอย่างเธอ คุณครูจึงบอกให้นักเรียนชายถอดชุดนักเรียนออก แล้วมาช่วยกันชำแหละร่างของโทมิเอะ ส่วนนักเรียนหญิงให้แยกย้ายกันไปดูต้นทาง วินาทีที่ใบมีดเฉือนผิวโทมิเอะกลับตะโกนร้องด้วยความเจ็บปวด ทุกคนตกใจมากที่เธอยังไม่ตาย แต่ทุกอย่างเลยเถิดมาไกลเกินกว่าที่จะหันหลังกลับ พวกเขาร่วมกันฆ่าเธอแล้วหั่นร่างออกเป็น 12 ชิ้น เท่ากับจำนวนนักเรียนในห้อง เพื่อแบ่งชิ้นส่วนให้ทุกคนเอาไปทิ้งอำพรางศพ หลังจากคุณครูและเพื่อนร่วมห้องเสแสร้งแกล้งปั้นหน้าเศร้าไปร่วมงานศพของโทมิเอะเป็นพิธี วันรุ่งขึ้น ขณะทุกคนกำลังจะเริ่มเรียนวิชาแรกตามปกติ โทมิเอะก็เดินเข้ามาในห้องอย่างหน้าตาเฉย เธอพูดเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ การกลับมาของเธอทำให้คุณครูและอดีตแฟนกลายเป็นคนที่เสียสติ เพื่อนในห้องหลายคนตัดสินใจลาออกทันที เพื่อนที่ยังอยู่ก็ค่อยๆเสียสติไปทีละคน ถึงขนาดยอมฆ่าตัวตายเพื่อไม่ต้องรับรู้เรื่องแปลกประหลาดนี้ก็มี เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งย้ายมาอยู่ต่างเมืองหวังเริ่มต้นชีวิตใหม่ ระหว่างกำลังเดินเล่นอยู่ริมหาด เธอบังเอิญพบห่อบางอย่างถูกคลื่นทะเลซัดเกยฝั่งใกล้โขดหินปากถ้ำ เธอจำได้ว่าเป็นห่อใส่ชิ้นส่วนของโทมิเอะ ด้วยความสงสัยจึงเข้าไปดูใกล้ๆ สิ่งที่เธอเห็นคือความผิดธรรมชาติของมนุษย์ เพราะก้อนเนื้อนั้นมีอวัยวะส่วนต่างๆ งอกออกมาใหม่ ราวกับว่าโทมิเอะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซ่อมแซมและรักษาตัวเองได้ เสน่ห์ของโทมิเอะ ความงามคือคุณสมบัติข้อเดียวที่ทำให้โทมิเอะยืนอยู่บนตำแหน่งที่เหนือกว่าทุกคน แค่ได้เห็นใบหน้าอันมีเอกลักษณ์ ตาเฉี่ยวคม ไฝที่หางตาข้างซ้าย ผมยาวสีดำ ย่อมถูกครอบงำด้วยความรู้สึกสองขั้วตรงข้ามกัน คือความใคร่สำหรับเพศชาย ส่วนเพศหญิงเป็นความรู้สึกเกลียดชัง และอิจฉาในความสวยไร้ที่ติ เพราะโทมิเอะเป็นที่หมายปองของผู้ชายที่พวกเธอแอบหลงรัก หรือกำลังเป็นแฟนกันอยู่ เมื่อโทมิเอะเอ่ยปากหว่านล้อมให้ผู้ชายสักคนหันมาสนใจ ต่อให้มีแฟนหรือคู่ครองอยู่ก่อนหน้า เขาก็พร้อมหลงเธออย่างหัวปักหัวปำ เสน่ห์ของโทมิเอะดึงดูดให้ผู้ชายยอมตกเป็นทาสรับใช้และเชื่อฟังคำสั่งของเธออย่างง่ายดาย ถ้าสั่งให้ไปฆ่าใครสักคนก็ย่อมทำได้ ผู้ชายทุกคนที่ข้องเกี่ยวกับโทมิเอะเชิงชู้สาว จะถูกกระตุ้นให้รู้สึกต้องการครอบครองเธออย่างรุนแรง ถึงขนาดอยากฆ่าเพื่อไม่ให้โทมิเอะตกไปเป็นชายของคนอื่น เช่นเดียวกับผู้ชายที่โทมิเอะเข้าไปเกี่ยวดองด้วย มักพบจุดจบเป็นความตาย โทมิเอะใช้ความสวยเป็นอำนาจบังคับให้ผู้ชายทำในสิ่งที่เธอต้องการ โทมิเอะทำให้ทุกคนคลั่งไคล้เธออย่างถึงที่สุด แล้วเธอจะเป็นฝ่ายบอกเลิกหรือขอตีตัวออกห่าง ด้วยความโกรธแค้นและไม่อยากปล่อยให้โทมิเอะหลุดมือไป สุดท้ายบรรดาผู้ชายเหล่านั้นจะลงมือฆ่าเธออย่างเลือดเย็น แต่ไม่ว่าจะถูกฆ่าสักกี่ครั้ง โทมิเอะจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้เสมอ ความสามารถพิเศษของโทมิเอะ เมื่อโทมิเอะโดนสับแยกชิ้นส่วนต่างๆ ชิ้นส่วนเหล่านั้นก็จะงอกออกมาใหม่ได้ และบางทีชิ้นส่วนเหล่านั้นก็จะแยกออกมาเป็นโทมิเอะอีกร่างหนึ่ง สมมุติว่าโดนสับแยกชิ้นเนื้อ10 ชิ้น ก็จะมีโทมิเอะถึง10 คน ตามจำนวนที่ชิ้นส่วนนั้นหลุดออกมาจากร่างของโทมิเอะ 2. ถ้าฉีดเลือดของเธอใส่ในร่างทารก ตั้งแต่วินาทีนั้นทารกจะเติบโตขึ้นมาเป็นโทมิเอะทั้งรูปร่าง หน้าตา และนิสัยใจคอ 3. นำผมของโทมิเอะไปปลูกบนหัว ผมเก่าของคุณจะหลุดร่วง และผมยาวสวยของโทมิเอะจะงอกขึ้นมาแทนที่ เพียงแต่หลังจากนั้นคุณจะได้เห็นภาพหลอนของโทมิเอะ เพราะเส้นผมชอนไชเข้าไปในสมองคุณ และสุดท้ายมันก็จะแทงทะลุออกมาด้านนอก ปกคลุมร่างกายของคุณจนทั่วในที่สุด อุปนิสัยของโทมิเอะ 1. นิสัยของโทมิเอะนั้นราวกับถอดแบบนางร้ายในละครมาเลยทีเดียว ทั้งความหยิ่งจองหอง ปากร้าย ถือดีเอาแต่ใจ ชอบดูถูก เจ้าคิดเจ้าแค้น ห่วงแต่ตัวเอง เธอชอบคนที่หน้าตาหล่อเหลา และชอบที่จะใช้ชีวิตอย่างหรูหราและฟุ่มเฟือย ถึงแม้ว่าโทมิเอะจะเหลือเพียงส่วนหัว แต่เธอก็ยังเรียกร้องที่จะเอาเสื้อผ้าเครื่องประดับและกินอาหารหรูๆอีกอยู่ดี 2. โทมิเอะนั้นไม่ชอบถ่ายรูป รูปถ่ายของเธอทุกรูปจะมีร่างร่างหนึ่งซ้อนทับอยู่ ใบหน้าที่ซ้อนทับอยู่นั้นเหมือนเธอทุกระเบียดนิ้ว แต่ใบหน้านั้นดูคล้ายกับภูตผีปีศาจเสียมากกว่า ฉะนั้นคุณไม่ควรที่จะถ่ายรูปเธอ ไม่งั้นเธออาจหัวเสียมากก็ได้ และถ้าคุณคิดจะถ่ายรูปเธอแล้วก็ คุณต้องมีความสามารถอย่างมาก ความเป็นอมตะและจุดอ่อนของโทมิเอะ จุนจิสร้างโทมิเอะให้เป็นอมตะ แม้ถูกฆ่าตายแต่ขอเพียงมีแค่รอยเลือดคงเหลือสักหยด เธอจะเกิดใหม่ได้อีก เป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันดับสูญ สิ่งเดียวที่จะทำลายโทมิเอะได้คือความร้อนของไฟ ซึ่งเป็นวิธีที่เธอบอกเอง เพราะโทมิเอะเคยสั่งผู้ชายนำชิ้นส่วนของเธอไปเผาเพื่อยับยั้งไม่ให้มันงอกเป็นร่างใหม่ แต่ต้องทำอย่างรอบคอบ เผาให้หมดสิ้น อย่าให้หลงเหลือแม้แต่หยดเลือด จึงจะยุติการเกิดใหม่ได้สำเร็จ ในมังงะตอนสุดท้าย โทมิเอะชราภาพ จุนจิตั้งใจทำให้โทมิเอะหายตัวไปอย่างลึกลับ เป็นไปได้ว่าตอนนี้เธออาจอยู่ที่ไหนสักแห่ง เพราะเธอไม่มีวันตายอย่างสมบูรณ์ และหวังว่าสักวันจุนจิจะพาเธอกลับมาโลดแล่นบนหน้ากระดาษอีกครั้ง ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวของโทมิเอะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่อง The Out ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ The Out ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ